หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเล่นเกมสายฟรีที่ไม่เทพสักที วันนี้ผมจะแนะนำร้านที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูในราคาประหยัด ร้าน JBEzShop ร้านบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass ที่ราคาย่อมเยาเย้ายวนใจ ที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูแบบง่ายสุดๆ และยังมีบริการกด game pass และผลไม้ map ต่างๆ อีกมากมาย คิดจะเทพทรูคิดถึงเพจ JBEzShop เอโยสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Tapper Simulator ฮะ แค่ชื่อ map เนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าวันนี้เราอยู่ใน map จำลองการคลิกกันอีกแล้ว แต่ว่าในวันนี้ครับเจ้า map นี้เนี่ยเป็น map ที่ผมรอคอยมานานพอสมควรเลย เพราะว่ามันเป็น map ของ Russo Pay นะครับ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ต่างประเทศที่ผมชอบอีกหนึ่งคนในวงการเกม Roblox เลยก็ว่าได้นะ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่น map ของเขากัน ก็คือเขาเป็นเจ้าของแล้วก็มีทีมผู้พัฒนาอะไร blah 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 นี่แหละ คือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้สร้างเองทั้งหมดนะ คือเขาเป็นเพียงแค่เจ้าของ map แล้วก็มีในเรื่องของผู้พัฒนาช่วยทำ map ให้นั่นเอง ซึ่งโดยปกติของ Russo Pay นะครับเขาจะค่อนข้างทำ map แนวนี้เยอะมากๆเลยนะ map แนวคลิกนู่นนี่นั่น ซึ่งเจ้า map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่ออกมาเป็น map แนวคลิกอีกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า map นี้จะมีความพิเศษอะไรมากกว่าแมพคลิกทั่วไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คนเล่นเจ้า map นี้อยู่ที่ 10,000 คนเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมาก โอเคฮะ เราเข้ามาในเกมครั้งแรกเนี่ย เราจะสังเกตว่าเราสามารถที่จะกด trap ตรงนี้ได้ หรือว่าทำการคลิกนั่นเองท่านผู้ชมฮะ เมื่อเราทำการคลิกเนี่ย เราจะได้ค่า trap หรือว่าค่าคลิกเนี่ยมาที่มุมซ้ายตรงนี้ ซึ่งมันเป็นวิธีการเล่นที่คล้ายๆกับแมปแนวคลิกทั่วไปมากๆเลย มี auto trap นะแล้วก็ premium auto อันนี้คือต้องซื้อ ก็เดี๋ยวนะมันเป็นพรีเมียม และอันนี้คือ อ๋อ เราต้องซื้อใน Rebirth Shop ฮะ อันนี้ก็คือเป็นการคลิก auto แบบสายฟรีนั่นเอง ต้องไปซื้อในร้านค้า Rebirth นะครับ โอเค แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวนะปีกเหรอ เดี๋ยวเจ้า map นี้มีปีกให้เราด้วย ก็คือถ้าเกิดเราอัปเกรดในเรื่องของปีกใหม่เนี่ย เราจะกระโดดได้สูงขึ้นเหรอ What เดี๋ยวนะ ว้าวเดี๋ยว map นี้มีให้กระโดดด้วยเหรอ โอเคท่านผู้ชมฮะ ผมเห็นดินแดนข้างบนแบบเยอะมาก ๆ เลยก็ว่าได้ โอเค โอเค แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือการอัปเกรดฮะ สามารถที่จะเอา gem เนี่ยมาอัปเกรดได้ ส่วนอันนี้เป็น Rebirth Shop ฮะ Rebirth Shop ก็ใช้ในเรื่องของ gem ในการอัปเกรดเหมือนกันฮะ Rebirth Shop ตรงนี้ โอเค น่าสนใจดี แล้วก็เจ้า map แนวนี้ครับท่านผู้ชมขาดไม่ได้เลยฮะ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงตัวแรกเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 250 นะฮะ และถัดไป 2,500 แพงสุดของโซนนี้คือ150,000โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบ 250 แล้วเรามาลองเปิดไข่กันดูดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ย ผมคิดว่าสัตว์เลี้ยงน่าจะบวกในเรื่องของค่า trap หรือเปล่า อันนี้ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ โอเค มี 250 แล้วฮะทำการเปิดมา 1 ฟอง ดูซิจะได้อะไรมา ได้เรื่องของระดับ uncommon ท่านผู้ชมฮะ โอกาสออก
35%ขอดู status หน่อย status คือคูณ 3 อย่างนั้นเหรอ คูณ 3 อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชมฮะ คูณ 3 ค่า trap จริง ๆ ด้วย แล้วก็ตรงนี้ฮะมีประตูวาร์ปด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากจะกระโดดเนี่ย เราก็ต้องใช้ในเรื่องของค่า trap มาซื้อถูกไหมดินแดนแรกราคา 5 ล้านเดี๋ยวนะ ราคาแพงเอาเรื่องอยู่เนี่ย แล้วตรงนี้อัปเกรดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรว่าแว็บตรงนี้นี่ไงขวดยา ขวดยาตรงนี้คืออะไรอ่ะ ขวดยาตรงนี้ โอ้ เป็นขวดยา shiny แล้วก็ขวดยาแบบ rainbow ซึ่งน่าสนใจฮะ แต่ผมจะยังไม่ซื้อก่อน ส่วนอันนี้เป็น game pass เดี๋ยวนะ ผมจะซื้อ game pass เจ้า map นี้เลยดีไหมโอ้โห เดี๋ยวนะ game pass ออกมาเยอะมากเลยนะฮะ โอเค ผมจะซื้อแต่ game pass ที่มันจำเป็นก่อนแล้วกันนะในคลิปนี้ เดี๋ยวนะ มีสัตว์เลี้ยงไหม มีสัตว์เลี้ยงแบบเทพทรูด้วย ผมจะไม่ซื้อ game pass แนวเปิดไข่นะครับ ผมจะซื้อ game pass แนวที่ทำให้ผมฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะอาทิเช่น อันนี้ครับ Double Click ฮะ หรือว่าคลิกได้คูณ 2 ราคา 600 Robux ก็ถือว่าราคาแพงอยู่นะเนี่ย มากดซื้อมาครับ แล้วก็ Infinity Rebirth อย่างนั้นเหรอ อันนี้ก็น่าสนใจท่านผู้ชมฮะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ Infinity Rebirth เนี่ย Double Rebirth ฮะ โอเค ผมซื้อ Double Rebirth อันนี้มาราคา 300 Robux คือเจ้าแบบนี้เนี่ยมันต้อง Rebirth ถูกไหมถ้าเกิดไม่ Rebirth แล้วน่าจะเล่นยาก แล้วก็ Auto Clicker ครับ ราคา 400 Robux อันนี้ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ อันนี้เป็น Auto Click ของสายเทพทรูนะ สายฟรีก็มีนะฮะสำหรับเจ้า map นี้เนี่ย แล้วก็นี่ฮะบวก 2 การใช้งานสัตว์เลี้ยง โอเค ผมยังไม่ได้ใช้ โอเคท่านผู้ชมฮะผมลองซื้อ game pass มาประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ย map แนวนี้นะครับ ถ้าเกิดซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจบเกมไวมากๆเลย เพราะฉะนั้นฮะผมจะซื้อเจ้าสัตว์เลี้ยงเทพทรูตัวนี้เลยแล้วกันนะ 900 Robux คูณ 800 นะฮะ ก็คือคูณในเรื่องของค่า trap เนี่ย 800 เลย โอเค 900 Robux ฮะซื้อมา แล้วก็เจ้า map นี้ฮะมีในเรื่องของ booster ด้วยท่านผู้ชมฮะผมไปทำการซื้อคูณ2 trap มาด้วยแล้วกันท่านผู้ชมฮะเรามี game pass อยู่แล้วแต่ว่าใช้ในเรื่องของ booster ด้วยราคา 266 Robux สำหรับ 1 ชั่วโมงก็ถือว่าไม่แพงมาก โอเคครับ หลังจากที่เราซื้อในเรื่องของ booster เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะ เราจะมาลอง rebirth กันดีไหมคือถ้าเกิดผมจะ rebirth เดี๋ยวนะมันมี booster คูณ2 rebirth หรือเปล่า ไม่มีนะ แต่ว่าผมซื้อในเรื่องของ game pass คูณ2 rebirth มาแล้วนะครับ โอเค ผมจะลอง rebirth ตรงนี้ดูนะ 10 rebirth ใช้ในเรื่องของ trap อยู่ที่ 8,000 โอเค rebirth มาเป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วก็ถัดไป 10 rebirth 43,000 trap ก็คือยิ่ง rebirth เยอะก็จะยิ่งใช้ในเรื่องของ trap เยอะขึ้นในการ rebirth อะไรประมาณนั้น แล้วเมื่อเรา rebirth นะครับเราจะได้ในเรื่องของค่า diamond หรือว่า gem มาที่ตรงนี้ฮะ เราสามารถที่จะเอา diamond เนี่ยมาอัปเกรดได้ แต่ไหนๆฮะเราก็ทำการซื้อในเรื่องของสัตว์เลี้ยงเทพทรูมาแล้วนะครับ ผมจะทำการกดใช้งานสัตว์เลี้ยงเทพทรูเลยแล้วกันนะ กดใช้งานไปครับ ตอนนี้ผมสามารถคลิกได้ครั้งละ 67,000 มันก็แลดูจะน้อยนะ ไม่ได้แลดูแบบเยอะเวอร์วังอลังการขนาดนั้น รู้สึกแปลกๆจังเลยอะรู้สึกว่าจะโดนหักหลังในอีกไม่นานยังไงก็ไม่รู้ โอเค ผมคิดว่าผมจะซื้อในเรื่องของ game pass Infinity
rebirth ไปเลยแล้วกันนะ ก็คือ rebirth ได้แบบไม่จำกัดนั่นเอง ราคา 800 Robux นะครับ อันนี้ก็ราคาแพงไปนิดหนึ่ง แต่ก็ซื้อมาเพื่อให้ผมนั้นเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับเจ้า map นี้เนี่ย อันนี้คือผมจะไม่ต้องกด rebirth แบบบ่อยๆนะ ถูกไหมเออแล้วก็ rebirth โอเค สามารถที่จะคลิก Infinity Rebirth ตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวฮะท่านผู้ชมในเรื่องของ Rebirth Shop เนี่ยหรือว่าร้านค้า Rebirth เนี่ยมีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงให้เราซื้อด้วยฮะ โอเค ผมจะซื้อจากเจ้าน้องกระต่ายตรงนี้มา แล้วก็นี้อะไรเนี่ยราคา 1,000 ซื้อมา อันนี้ราคา 3,000 โอเค ซื้อมา อันนี้ก็คือผมซื้อสัตว์เลี้ยงมาเหรอ ใช่ฮะท่านผู้ชม สัตว์เลี้ยงที่ซื้อมาเนี่ยถือว่าคูณค่อนข้างจะโอเคนะ โอเค กด equip ตรงนี้มา ตอนนี้ผมใช้สัตว์เลี้ยงได้ 4 ตัว โอเคฮะ ถือว่าไม่แย่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีค่า trap หลัก billion เลยท่านผู้ชมฮะ ผมสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้เลยนะ อันนี้ใช้ในเรื่องของค่า trap อยู่ที่ 5 ล้าน โอเค ไปฮะ สามารถที่จะไปได้แบบ easy เลย มาดูซิว่าดินแดนนี้จะมีอะไร ดินแดนนี้มีปีกให้เราซื้อครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายกระโดดขึ้นฟ้าเนี่ยผมว่ามันต้องซื้อนะ อ่ะผมลองซื้อให้ดูก็ได้ โอเค สามารถที่จะกระโดดได้ 3 ครั้งนั่นเอง โอเคฮะ แล้วก็ตรงนี้มีไข่ให้เปิดด้วย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ มองไม่เห็นเลย 2 ล้านเหรอ มาลองเปิดมา 1 ตัวดูซิว่าจะได้อะไรมา ออกมาเป็น common โอเค ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> แหมและดูจะน้อยจังเลยนะ ระดับ rare คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ซื้อในเรื่องของ game pass แนว lucky นะ มันก็เลยอาจจะโชคไม่ดีมากนะครับในคลิปนี้ เอาล่ะ มาดูกันว่ามันบวกเท่าไหร่กันบ้าง คูณ 36 เลยเหรอ โอเค กด Equip Base มาตรงนี้ฮะ แล้วก็ดินแดนใหม่เนี่ย มีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแบบ Robux ด้วย ราคาตัวละ 800 Robux เลย แล้วก็ตรงนี้เป็น Evolution เหรอ ก็คือเราต้องมีสัตว์เลี้ยงซ้ำกันก่อน 3 ตัว แล้วก็ถึงจะสามารถ Evo ได้ แต่ว่าระบบ Shiny ล่ะ Shiny เนี่ยเป็นยังไง ต้องใช้สัตว์เลี้ยงกี่ตัว ถ้าเกิดผมอยากจะลอง Shiny ดู ผมน่าต้องใช้ประมาณ 5 ตัวนะครับ เพื่อที่จะ confirm 100%อ่ะ ผมลองอันนี้ก่อนนะ 60%จะติดไหมเอ่ย ติดไหมเอ่ย โอ้ ติดด้วย โอเค กลายเป็นระดับ shiny เรียบร้อยฮะ พอกลายเป็นระดับ shiny แล้วคูณ 21 ก็ยังคูณน้อยอยู่ดีนะส่วนนี้เป็น rainbow ครับ ก็น่าจะต้องใช้ระดับ shiny 5 ตัวเพื่อรวมให้เป็น1 rainbow เหมือนกัน หรือจะไม่ใช้ 5 ตัวก็ได้นะ แต่ว่าคุณต้องเสี่ยงดวงเอานะฮะ ผมไม่อยากจะเสี่ยงดวงไง เอาละไหนๆก็ไหนๆละ ผมลอง rebirth หน่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่ผมจะ rebirth เนี่ย เจ้า map นี้มีในเรื่องของ booster คูณ 2 ใช่ไหมคูณ 2 ไอ้ diamond ตรงเนี้ยนี่ไง คูณ 2 diamond 60 นาที ราคาเพียงแค่ 70 Robux เท่านั้นเอง อันนี้ราคาถูกนะ อันนี้คือผมกดใช้งานแล้วถูกไหมโอเค ตอนนี้ diamond ผมคูณ 2 แล้วฮะทำการ rebirth ตรงนี้โว้วผมได้ในเรื่องของ diamond มา 700,000 โอเค ผมอัพ more diamond ตรงนี้ โอ้ แต่เดี๋ยวก่อนขั้นถัดไป 750,000 ให้ตายเถอะทำไมราคามันแพงขนาดนี้เนี่ย แล้วก็ประตูที่ 2 ฮะ ใช้เงินปลดล็อกอยู่ที่ 75 ล้านเองเหรอทำไมมันถูกจังเลย อันนี้ 1.5 billion โอเค งั้นผมไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ดินแดนนี้จะมีอะไรบ้างไหนดูซิ ก็มีในเรื่องของไข่ฮะ ราคา5ล้าน5แล้วก็ Rebirth Shop อ่ะ ลองดู Rebirth Shop หน่อย Rebirth Shop โอ้
โอเค ตัวละ 20,000 กับ 30,000 ผมซื้อมาแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมาฮะ คูณเท่าไหร่ คูณ 190 โอเคท่านผู้ชมฮะมันเริ่มคูณเยอะไล่เจ้าตัวเทพทรูผมมาแล้วเนี่ย เอาละผมไปต่อดีกว่านะครับ คลิปนี้ไปไวหน่อยนะ เพราะว่าดินแดนมันเยอะนะครับ ผมจะไปดินแดนที่เหมาะสมกับผมแล้วกันนะ อันนี้ 1.5 billion โอเค ไปฮะ 1.5 billion ก็เหมือนเดิมครับ ดินแดนนี้มีไข่เหมือนเดิมนะ โอเค ผมไปต่อเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหลัก billion อยู่ไง คิดว่าน่าจะ โอ้ ดินแดนนี้ monster ฮะ 10 billion เหรอ โอเค อันนี้แลดูจะเยอะขึ้นมาหน่อยฮะ ไป 10 billion ดูซิว่าดินแดนนี้มีอะไรบ้าง ดินแดนนี้ก็เหมือนกันเลยอ่ะ มีในเรื่องของปีกให้เราซื้อ อ่ะ ผมซื้อดีไหมโอ้ ราคา 1.2 billion เลยเหรอ โอเค ซื้อนี่มาฮะ แล้วก็ไข่ที่นี่ราคาฟองละ 800 ล้าน ราคาเริ่มแพงขึ้น โอ้ แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ ผมเพิ่งสังเกตว่าแต่ละดินแดนที่เราไปเนี่ย มันจะทำการบวกเปอร์เซ็นต์การคลิกให้เราด้วย อย่างเจ้าดินแดนนี้บวกอยู่ที่ 40%โอเคฮะ อย่างน้อยเนี่ยการปลดล็อกดินแดนก็มีประโยชน์มากกว่ามาเปิดไข่ละ โอเค อันนี้ถือว่าดีฮะ อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็status สัตว์เลี้ยงของที่นี่ครับ ถือว่าน่าพอใจท่านผู้ชมฮะ คูณ 300 เลยเหรอ เดี๋ยวนะ มันเริ่มที่จะไล่เลี่ยสัตว์เทพทรูผมมาแล้วนะ <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอเค อันนี้ราคา 1 0 0 0 0 0 200,000 โอเค gem ผมหมดแล้ว เดี๋ยวค่อย rebirth แล้วกันนะ ดูซิว่าคูณเท่าไหร่ คูณ 630หรอ คูณแบบเยอะเลย เดี๋ยวนะ โอเค ผมลอง rebirth เลยแล้วกันนะ rebirth ไปครับ ตอนนี้ผมมีในเรื่องของเพชรอยู่ที่ 1 ล้าน ดินแดนถัดไปไปโซน 2 ครับ ตรงนี้ใช้เท่าไหร่อ่ะ1 trillion เหรอ ว้าว1 trillion ถือว่าเยอะฮะ แล้วก็ดินแดนสุดท้ายของอัปเดตในครั้งนี้นะครับ คือ candy ใช้ในเรื่องของค่า trap อยู่ที่ 10 trillion โอเค 10 trillion เนี่ยผมว่าก็ไม่เยอะนะ โอเค ผมว่าผมทำได้ฮะ งั้นกลับมาฟาร์มในเรื่องของดินแดน monster ก่อนแล้วกัน เอาละท่านผู้ชมฮะ ไหนๆเจ้า map นี้นะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับตัวเรามากนะครับ ผมจะซื้อในเรื่องของ game pass เพิ่มสัตว์เลี้ยงไปเลยแล้วกันนะ บวก 1 การใช้สัตว์เลี้ยงครับ ราคา 250 Robux อันนี้ก็จัดมาท่านผู้ชมถือว่าไม่แพงมาก แล้วก็บวก 2 การใช้สัตว์เลี้ยงราคา 450 Robux แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องเปิดไข่ท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดไม่เปิดไข่ก็น่าจะไม่มีสัตว์เลี้ยงดีๆถูกไหมซึ่ง game pass แนวเปิดไข่เนี่ยราคาแบบแรงมากเลยนะ ผมจะเริ่มซื้อจาก game pass เปิดไข่ไวขึ้นก่อนแล้วกันท่านผู้ชมฮะราคา 250 แล้วก็ถ้าเกิดเปิด 3 ฟองล่ะ อยู่ไหนเอ่ยเปิด 3 ฟอง เปิด 3 ฟองไม่มีเหรอ เหลือจะเชื่อ มันต้องมีสิ เออเราลองเปิดไข่ตรงนี้ ถ้าเกิดเปิด auto ล่ะ เปิด auto ต้องใช้ Robux ครับ เดี๋ยวนะมันไม่มีเปิด 3 ฟองเหรอ โอเค ไปดินแดนถัดไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ดินแดนสุดท้ายนะครับในคลิปนี้ก็คือ candy แน่นอนครับว่าผมจะสามารถปลดล็อกมันได้นะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมมีในเรื่องของค่า trap เยอะมาก ผมจะ rebirth เลยแล้วกันนะ rebirth ได้มา 1.3 ล้านฮะ โอเค
เราไปที่โลกแรกดีไหมเราไปอัปเกรดตัวเราสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ในเรื่องของ gem อัปเกรดตัวเองเลย A few moments later. เอาล่ะท่านผู้ชมฮะผมกลับมาดินแดนล่าสุดที่ปลดล็อกดีกว่านะครับเพื่อที่จะมาเปิดไข่แต่เดี๋ยวก่อนนะ Rebirth Shop ตรงนี้น่าสนใจราคาเท่าไหร่เอ่ยราคา 250,000 เหรออ่ะโอเคแล้วก็ถัดไป 370,000 370,000 อย่างนั้นเหรอโอเคงั้น Rebirth มามี 700,000 ฮะแล้วก็ซื้อมามาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงของที่นี่คูณ 1,050 โอเคท่านผู้ชมฮะเจ้าตัวนี้ราคา 900 Robux เนี่ยซื้อมาได้ใช้ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะเนี่ยโอเคกด Equip Base นะครับตอนนี้ผมสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้ถึง7ตัวซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราคลิกเองเนี่ยมันจะขี้โกงกว่านะมันจะเร็วกว่าด้วยมันขึ้นค่อนข้างที่จะรัวมากแต่ถ้าเกิดผมปล่อยให้เจ้าตัวเกมเนี่ยมันคลิกให้ผมเองอัตโนมัติมันค่อนข้างที่จะช้านะครับเอาละครับตอนนี้ผมมีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ซ้ำกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเรามาที่ตู้ shiny ตรงนี้ครับมาเดี๋ยวเราจะทำการรวมสัตว์เลี้ยงที่มันซ้ำกันเยอะๆก่อนนะอาทิเช่นเจ้าตัวนี้เลยครับค่อนข้างเยอะมากใช้ 5 ตัวเพื่อ confirm 100% นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยคือผมคิดว่าถ้าเกิดรวมแล้วเนี่ยมันก็น่าจะคูณขึ้นมาเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะคูณขึ้นมาเยอะไหมนะเอาละมาดู status กันฮะคูณ 950 เลยเหรออันนี้คือระดับ shiny นะ จากเดิมๆ416 ก็คือคูณ 2 ขึ้นมาโอเคกดใช้งานมาครับถือว่าได้ซ้ำมาก็เอามา craft เป็นระดับ shiny ได้แล้วถ้าเกิดเรามีเยอะกว่านั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมา craft เป็นระดับ rainbow ได้อีกนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำการ evo นะครับรู้สึกว่าจะต้องมีสัตว์เลี้ยงระดับ legend ขึ้นไปหรือเปล่าผมว่านะเพราะว่าดูจากหน้าตามันแล้วขอดูที่ไข่ก่อนนะใช่ท่านผู้ชมฮะเราต้องมีเจ้า legend โอกาสออก 0.275% เนี่ยเพื่อที่จะไป evo นะครับโอเคซึ่งก็ยากอยู่นะแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมมีค่า trap อยู่ที่ 9.3 trillion เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะผมจะสามารถปลดล็อกดินแดนสุดท้ายได้แล้วเหรอนี่ผมเพิ่งจะเล่นมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมฮะมาครับเราไปปลดล็อกดินแดนสุดท้ายดีกว่าท่านผู้ชมฮะในคลิปนี้มันช่าง easy เหลือเกินนะดินแดน candy ครับ10 trillion เรียบร้อยฮะมันช่างง่ายดายเหลือเกินนะความเทพทรูของเจ้า map นี้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้โอ้ไข่ราคา500 billion เลยราคาค่อนข้างแพงฮะแล้วก็ที่เหลือคือเหมือนกันถูกไหมแต่ว่า Rebirth Shop เนี่ยไม่เหมือนกันโอ้โหราคาเริ่มต้น 500,000 เลยเหรออ่ะซื้อมาครับแล้วก็ผมลอง rebirth หน่อยแล้วกันนะ rebirth ตรงนี้ได้มา 600,000 เองได้มาน้อยมากเลยอะขาดอีกนิดนึงขาดอีกนิดนึงอ่ะมี 800,000 ละซื้อเจ้าตัวนี้มามาดูกันว่ามันจะคูณเท่าไหร่ผมว่าถึง 2,000 เลยนะถึงไม่เอ่ย 1,600 ฮะโว้วก็ถือว่าเยอะท่านผู้ชมกด Equip Base มาคูณเยอะดีนี่คูณเยอะดีแต่ว่าไข่ที่นี่ราคาฟองละ500 billion ตอนนี้ผมมีแค่ 1.5 trillion เอาง่ายว่าใช้เงินในการเปิดค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงของดินแดนนี้ที่ได้มาครับนี่คือระดับ rare นะคูณ 900 เลยซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคูณเยอะนะโอเคผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำการ AFK ฟาร์มอยู่ดินแดนนี้แหละก็คือผมจะเปิดหาเจ้าตัวระดับ Epic ให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับผมจะทำการตั้ง auto delete ระดับ Common Uncommon แล้วก็
rare ตัวแรกไว้นะครับ เก็บเจ้าตัว rare 11%ไว้แล้วกันนะ หวังว่าผมจะเปิดได้ระดับ Epic และถ้าเกิดโชคดีมากๆ อาจจะเปิดได้ระดับ Legend หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะเปิดสักพักหนึ่งแล้วกันนะบาบาบอยโอเคท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมลองเปิดไข่มาประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าพอใจฮะ ที่ได้เจ้าตัว Epic ทั้ง 2 แบบมาเลยนะครับ แล้วก็ที่ดีกว่านั้นก็คือได้ระดับ Legend มาด้วยโอกาสออกเพียงแค่ 0.271% เท่านั้นเองได้มา 1 ตัวนะครับ ซึ่งก็ถามว่าเกลือไหมก็เกลือนะ <laughs> เกลือพอสมควรเลยฮะ นี่ฮะเจ้าตัว Legend ที่ได้มานะครับ ตอนนี้เลเวล 10 แล้วนะฮะ คูณ 1,497 เลย แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราได้ Legend มาเนี่ยเราสามารถที่จะ EVO มันได้ แต่ว่าเราต้องมีทั้งหมด 3 ตัว อันนี้คือแบบระดับธรรมดาด้วยนะ ต้องมี 3 ตัวเพื่อที่จะ EVO มาเป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีระดับ Shiny ระดับ Rainbow ด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่มันซ้ำกันมาค่อนข้างที่จะหลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารวมมันดีกว่า เริ่มจากเจ้าตัว Epic ตัวนี้เลยแล้วกันนะ 80% ลองรวมดูฮะ ดูซิว่าจะได้ไหมเอ่ย และโอเค แล้วก็ตัวไหนอีกดีอ่ะตัวนี้คือตัวระดับ rare ถูกไหมอ่ะ เอาให้ครบ 100% ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการทำ shiny เนี่ย มันจะคูณ 2 ขึ้นมาจาก 1,000 ก็จะกลายเป็น 2,000นะผู้ชมฮะ ถือว่าดีมากๆ โอเค ผมกด Equip Best มาฮะ นี่คือตัวที่ดีที่สุดของผมนะ ตอนนี้คือคูณ 2,040 แต่ว่าเรามีตู้ rainbow อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดใช้ 3 ตัวเนี่ย มันโอกาสติด 60%เลย คือมีอีก 40%เลยนะครับ ที่มันมีโอกาสที่จะแตกนะ แต่ผมอยากลองอ่ะ อยากลองยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเค มาลอง craft ดูได้ในเรื่องของ ยะมันจะคูณเท่าไหร่เนี่ย กลายเป็นคูณ 2,712 คูณขึ้นมาเยอะหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ากลายเป็นระดับ rainbow แล้ว ระดับ rainbow เนี่ยน่าจะเป็นระดับที่สูงสุดของเจ้า map นี้แล้วนะครับ ณ วันนี้ที่เล่นอยู่นะ น่าจะเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับ โอเคท่านผู้ชมฮะก็ถือว่าผมสามารถที่จะเล่นแล้วก็ปลดล็อกทุกดินแดนได้ภายในไม่ถึง 30 นาทีด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ดินแดนถัดไปเนี่ยต้องรออัปเดตใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเราจะได้ไปโลกอื่นด้วยนะ ก็คือมีจรวดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเข้ามาเล่นเจ้า map นี้ฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ฮะสำหรับใครที่หา map แนวคลิกแนวเปิดสัตว์เลี้ยง แนวแบบเนี้ยลองมาเล่น map นี้ดูท่านผู้ชมฮะก็ถือว่าระบบกับภาพเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยท่านผู้ชม ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.